สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter นะครับ ตอนนี้พระเอกของเรากำลังมาหากลุ่มแม่ยกที่คอยอยู่นะครับ ตัวนี้เขาเป็นดารารุ่นใหม่ ขวัญใจแม่ยก เราถ่ายภาพในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นเทศกาลแห่งความรัก เราจึงอยากจะเสนอความรักของกลุ่มช้างป่าบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ของเรานะครับ ตัวนี้คือพลายเมฆา ตัวเด่นที่เดินออกมาทีหลังเพื่อนนะครับ ที่ทุกตัวต่างมารุมล้อม เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านดูชัดๆนะครับ ภาพที่เราเปิดมาเมื่อสักครู่อาจจะดูไม่ทัน นี่นะครับ ตัวทางซ้ายออกมานะครับ คือพลายเมฆา ตัวอื่นๆทั้งลูกเล็กเด็กแดงต่างมาต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ ดูวิธีการต้อนรับกันของช้างป่า มีแม่ยกตัวด้านหน้า ชูงวงลงไปด้านล่างด้วยนะครับ ที่ขาขาที่ห้าของเมฆานะครับ เราเข้าใจว่าน่าจะเป็นพฤติกรรมในการแสดงความรักอย่างหนึ่งของช้างป่า ตัวนั้นอาจจะเป็นแม่ของเขาก็ได้นะครับ เพราะพลายเมฆาเป็นช้างวัยรุ่นที่ยังไม่ออกจากโขลง แต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงที่เตรียมตัวที่จะออกจากโขลงแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้อยู่กับโขลงตลอดเวลา พอดูสังเกตว่าพอเขากลับมาทุกตัวต่างตื่นเต้นไปหมดนะครับ โดยเฉพาะแม่ตัวที่อยู่ข้างหน้าเรานี่นะครับ เห็นไหมครับ เขาพยายามจะใช้งวงไปจับตรงนั้นหรือดมตรงนั้นตลอดเวลา อืม คงไม่ใช่เป็นการลวนลามนะครับ น่าจะเป็นการแสดงสัญลักษณ์แห่งความรักบางอย่าง เราเองก็ไม่รู้ว่าแม่ของเขาคือตัวไหนนะครับ เข้าใจว่าพี่ช่างภาพที่ถ่ายภาพช้างป่าบนเขาใหญ่อาจจะทราบนะครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ เราจะได้นำเสนอเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ ดูลักษณะเขาต้อนรับกันนะครับ ดูเหมือนต้อนรับอย่างอบอุ่น ดูเหมือนจะมีการผลักไสไล่ส่งอยู่ในทีนะครับ อืม แต่ตัวเล็กๆเนี่ยพยายามจะมาเล่นกับพี่ตลอดนะ เท่าที่เรารู้เมฆาน่าจะเป็นลูกของโขลงนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเรารู้ว่าถ้าจะเจอเมฆาก็ต้องเจอตรงจุดนี้ แต่ไม่รู้ว่าแม่ของเขานี่คือตัวไหน ดูเขาเล่นกันนะฮะ เป็นพฤติกรรมที่น่าจะเป็นการหยอกล้อกันฮะ เป็นวิธีการหนึ่งที่บอกรักซึ่งกันและกันของช้างป่า ช้างเป็นสัตว์สังคมนะครับ มีพฤติกรรมได้หลายอย่างไม่แตกต่างจากมนุษย์นะครับ ถือว่าเป็นสัตว์น้อยชนิดมากที่แสดงออกลักษณะแบบนี้ อืม ส่วนตัวเด่นของเราอีกตัวหนึ่งคือน้องขวัญใจนะครับ ตัวน้อยๆที่อยู่ในโขลงเห็นไหมครับ เราได้นำเสนอไปเทปก่อนหน้านั้นแล้วสำหรับเจ้าตัวเล็กนะฮะ เจ้าตัวเล็กก็ถือว่าเป็นไข่ในหินทีเดียวครับ วันนี้เราได้ช้างค่อนข้างจะถือว่าโอเคมากๆนะครับ เราได้พฤติกรรมช้างป่าในธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะนำเสนอต่ออีกครั้งนะครับ เราถ่ายไว้ค่อนข้างจะยาว สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ